สวัสดีครับ กลับมาพบกันที่ช่อง RePower Thailand กันอีกครั้งนะครับ ผมแยมครับ วันนี้เราเปิดคลิปกันบนรถ TESLA MODEL Y Long Range นะครับ กับระบบช่วงล่างที่เดิมๆเนี่ยจะมีอาการท้ายดิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าการแก้ไขสำหรับช่วงล่างของ TESLA MODEL Y ชุดเริ่มต้นมีอะไรกัน เดี๋ยวกลับไปดูที่ร้านกัน เดี๋ยววันนี้เราออกไปลองรถเดิมกันก่อนครับผมนะครับว่าอาการเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นในย่านความเร็วไหนบ้างนะครับ มาเลยครับผมลองกันบนสภาวะถนนจริงนะครับเออโอเคผ่านลูกระนาดตัวแรกนะครับรูทเดิมเส้นเดิมที่เราทดลองรถกันเลย โอเคท้ายจะมีอาการยวบยาบนะครับเป็นลักษณะของตัว TESLA MODEL Y เลยนะครับที่น้ำหนักตัวเยอะรถสูงหน่อยนะครับก็จะมีอาการย้วยโยนขับเราไม่มั่นใจอยู่บ้างนะครับแล้วก็เมื่อใช้ความเร็วไปก็จะรู้สึกว่ารถลอยๆนั่นเองนะครับผมแบบนี้มีทางแก้ครับผมเดี๋ยวกลับร้านไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะใส่โชคอะไรให้เจ้า TESLA MODEL Y Long Range คันนี้กันครับคันนี้เป็น Long Range เพราะฉะนั้นก็จะเป็นขับสี่นะครับ TESLA ก็จะมี Standard Range Long Range นะครับ Standard Range ก็จะเป็นมอเตอร์เดียวขับสองนะครับ Long Range และ Performance ก็จะเป็นมอเตอร์คู่ Dual Motor ขับสี่นะครับอ่ารถก็จะโยบยาบหน่อยนะครับตามสไตล์จริงๆเขาอยากให้นุ่มนวลแหละในสภาวะถนนที่รอยต่อถนนเยอะนะครับแล้วก็ไม่ราบเรียบแบบบ้านเราที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะไม่ตอบโจทย์นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ TESLA อยู่ลองคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้นะครับว่าอาการที่ลูกค้าไม่ชอบเพื่อนๆไม่ชอบเนี่ยมีอะไรกันอีกบ้างนะครับอย่างเราทำช่วงล่างทำอะไรรถ TESLA ไปเยอะเหมือนกันนะครับก็จะรู้แหละว่าอาการที่ ไม่โอเคในรุ่นนี้มันมีอะไรบ้างนะครับก็ช่วงล่างเนาะเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จริงๆเปลี่ยนช่วงล่างไปแล้วระบบเบรกก็จะดีขึ้นเหมือนกันนะครับระยะเบรกดีขึ้นนะครับเบรกไม่ถลายไม่เกิดอาการ understeer นะครับช่วงล่างไม่ดีอย่างคันนี้ก็จะมีอาการท้ายออก oversteer หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าท้ายไหลได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับสำหรับ Model Y นะด้วยพลังกำลังแรงม้าแรงบิดของเจ้า TESLA เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ทำให้ระบบช่วงล่างมีความสำคัญ ระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้า TESLA ก็เพิ่มเติมอัปเกรดช่วงล่างกันตามงบประมาณกันไปเลยนะครับเพื่อให้สมรรถนะการขับขี่นั้นดีขึ้นโอเคเดี๋ยวเราไปทดลองใช้ความเร็วกันดูครับผมว่าการท้ายไหลยังมีอยู่ไหม เราอยู่ในซอยนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้ความเร็วได้น้อยหน่อยเป็นการทดสอบในย่านความเร็วต่ำนะครับว่าขับขี่เป็นยังไงดีไหมนั่นเองโอเคเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าเสนาวังหินกันครับจะทดลองใช้ความเร็วกันนิดหนึ่งนะครับ โยกซ้ายโยกขวาท้ายไหลมีไหมไปกันเลย อ่ากดออกมาเมื่อกี้มีท้ายมีล้อสลิปนิดหน่อยนะครับ ท้ายก็จะไหลโยกๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ RePower สาขาลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบหก กันครับ เราจะไปดูกันว่าเราจะเปลี่ยนชุดโช๊คอะไรให้เจ้า TESLA MODEL Y Long Range คันนี้ครับผม เดี๋ยวไปกันเลย โอเคครับ หลังจากไปลองรถกันมาแล้วนะครับ เรารู้ข้อเสียนะครับของโช๊คเดิมของเจ้า TESLA MODEL Y Long Range นะครับว่ามีอาการอย่างไรบ้าง เราจะมาแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้หมดด้วยโช๊คจาก TEIN นะครับรุ่น ENDURAPRO PLUS นะครับตัวนี้ปรับค่าความแข็งอ่อนได้ ศูนย์ถึงสิบหก ระดับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากลับไปทดสอบอีกเช่นเคยนะครับว่าสมรรถนะของเจ้า TESLA MODEL Y ตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วก็จะมีภาพวิดีโอขั้นตอนการติดตั้งตั้งศูนย์ให้นะครับแล้วก็ทรงรถนะครับคันนี้ก็คือไม่โหลดนะครับเน้นความสบายและขับดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ TEIN ENDURAPRO Plus สำหรับ TESLA MODEL Y ขับ สี่ นะครับ หรือรุ่น Dual Motor นะครับ Dual Motor ก็จะมีรุ่น Long Range นะครับ แล้วก็ตัว Performance นะครับ แต่ถ้าเป็น Standard Range ก็จะเป็นขับ สอง ขับหลังนะครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ TESLA ราคาโช๊ค TEIN ENDURAPRO Plus นะครับ ตัวขับ สอง อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ตัวขับ สี่ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนั่นเองครับผมก็สำหรับโมเดล สาม Model Y ตัว ENDURAPRO Plus ใช้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วสมรรถนะจะดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับผมไปกันเลยโอเคเลี้ยวซ้ายออกจากลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบหก ครับ เข้าซอยลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบสี่ เส้นทางเดิมนะครับที่เราทดสอบโช๊คเดิมของรถไปนะครับ ลูกระนาดตัวแรกตัวเดิม เดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บอ่า ยืดยุบนะครับ ยุบหนึ่งทียืดหนึ่งทีนะครับ ให้อารมณ์แน่นหนึบมากขึ้นนะครับช่วงล่างมีความ firm นะครับ แน่นมากขึ้นนะครับรถรักษาอาการดีดอาการเต้นของสปริงได้ดีมากขึ้นนะครับ มาตัวที่สอง นี้ความเร็วประมาณ สามสิบ นะครับ เออ สามสิบ พอดึงคันเร่งปุ๊บมัน regen ลดลงเหลือ ยี่สิบ นะครับ จังหวะที่ขึ้นก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ดีขึ้นครับ แน่นขึ้นนะครับ ให้การทรงตัว stability ของรถได้ดีมากขึ้น เดี๋ยวไปเซนาวังหินแล้วไปลองใช้ความเร็วกันดูครับผมว่าอาการท้ายไหลตอนเริ่มต้นของคลิปเลยนะครับ ดีขึ้นไหมนะครับ จังหวะที่เลี้ยวซ้ายแล้วกระแทกคันเร่งออกนิดนึงนะครับ มีท้ายมีอาการเสียอาการยังไงนะครับอาการของตัวนี้ใน TEIN ENDURAPRO Plus จะดีขึ้นไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน รอยต่อถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็สภาวะที่ไม่ราบเรียบก็ไม่แข็งกระด้างนะครับ เนียนไปกับตามถนนได้เลยนะครับ ไม่ได้แข็งนะครับสำหรับคนที่ขับไม่เร็วนะครับ แนะนำเลยครับ ตัวนี้ TEIN ENDURAPRO Plus ตอบโจทย์สำหรับ Tesla Model สาม Model Y ครับ แต่ถ้าใช้ความเร็วเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะมีชุดโช้ค strut นะครับ ไม่ว่าจะเป็น H-Drive นะครับ ตัว Euro Spec นะครับ Model สาม Model Y ใช้ค่า K Spring เดียวกันนะครับ หน้า สิบ หลัง สิบเอ็ด TEIN Flexi นะครับ หรือ Flex Z นะครับ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวสำหรับขับสี่เนาะ โมเดลสาม โมเดล Y ต่างกันนะครับ โมเดลสาม ใช้ค่า K Spring สิบ เค หน้าหลัง ถ้าเป็นโมเดล Y ใช้ สิบสอง เค หน้าหลัง ตัวนั้นก็จะเป็นระบบ Twin Tube นะครับ ก็สำหรับคนที่ขับเร็วขึ้นไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าขับใช้งานปกติไม่ได้เร็วมากนะครับ ไม่ได้เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ ENDURAPRO Plus ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วครับผม โอเค ให้ความเนียนความ firm มากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะครับ จังหวะใช้ความเร็วออกตัวกันหน่อยนะครับ ยังมีท้ายไหลอยู่ไหมปึ๊บโอเค ไม่มีท้ายไหลนะครับ รถทรงตัวดีเกาะถนนได้ดีนะครับ ใช้ความเร็วตอนนี้ แปดสิบ นะครับ เรียบเนียนไปกับถนนนะครับ ไม่รู้สึกเป็นคลื่น เป็นรอยต่อถนนเลยนะครับ รถทรงตัวดีขึ้นนะครับ ขับใช้ความเร็วเนี่ย หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ กิโลเมตร ก็มั่นใจได้มากขึ้นแล้วนะครับ สำหรับ TEIN ENDURAPRO Plus ครับผม เออฝาท่อ อ่า เนียนอยู่ครับผม สบายอยู่ครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ TESLA และอยากจะอัปเกรดช่วงล่างนะครับ ก็ติดต่อสอบถามที่ RePower ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ ไลน์ แอด นะครับ คอมเมนต์ทาง TikTok คอมเมนต์ทาง YouTube Channel นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทีมงานแอดมินของ RePower พร้อมดูแลและบริการลูกค้าทุกท่านครับผม โอเค กลับมาถึงลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบหก แล้วนะครับ ที่ตั้งของ RePower สาขา สอง เดี๋ยวเราตั้งศูนย์นะครับ ถ่ายทรงรถให้ดูนะครับ ติดตั้งไปแล้วความสูงได้เท่าเดิมนะ เราใช้สปริงเดิม รถจะออกมาไม่โหลดลงนะครับสำหรับคนที่ต้องการ utility ของตัว Tesla Model Y ไม่ต้องการให้รถเตี้ยลง เพิ่มความสบายนะครับ ทุกย่านความเร็ว เป็นคนขับรถไม่เร็ว เน้นใช้งานในเมือง TEIN ENDURAPRO Plus ตอบโจทย์เลยครับผม ครับผมหวังว่าคลิปวิดีโอรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับโช๊ค TEIN ENDURAPRO PLUS นะครับสำหรับ TESLA MODEL Y คันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถ TESLA อยู่นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง YouTube Channel ของเรานะครับ RePower Thailand แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับเรามีกิจกรรมดีๆเรามีคลิปดีๆนะครับทาง TikTok ด้วยเช่นกันแล้วก็ Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท repowerthailand ดอท คอม มีรูปและราคาสินค้ามากมายให้ลูกค้ากดเข้ามาดูก่อนเข้ามาสอบถามจากทางเราได้ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ